ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใครบ่เคยคั่วใส่ผักไท นำเสนอเมนูอ่อมปลาไหลหรือว่าคั่วเอี่ยนแหละครับผม ใส่ยอดผักไทหรือว่ายอดมะระขมๆครับผมนี่ เบิ่งยอดผักไทกะละมังหน่อยหนึ่ง ปลาไหลสองโตครับผม สูตรนักตกปลาพาแซบครับผม รอติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม หลังจากที่ผมก็หายหน้าหายตาไปเป็นอาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู ถือว่าเด็ดอยู่ครับผม นี่บ่ได้กินโดนแฮงครับผม อ่อมปลาไหลครับพี่น้อง หรือว่าคั่วเอี่ยน ใส่ยอดผักไทหรือว่ายอดมะระขี้นกครับผม ขมอำลำ จะขมแซ่บเลยพี่น้อง มันเข้ากันอีหลีเด้กับปลาไหล ก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินปลาไหลเด้อพี่น้อง แต่ว่านักตกปลานี่บอกได้เลยว่าฟาดเรียบคือเก่าครับผม ก็กราบขอขอบคุณเอฟซีที่คอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอครับผม มามาพี่น้อง ข้าวเหนียวแบบฮ้อน ผมเห็นบ่คุณ นึ่งใหม่ๆครับผม ฮ้อนอีหลีครับ มีแต่แนวฮ้อน อากาศก็ฮ้อน ยอดผักไท แต่ว่ามันนะ มันยุบแล้วมันก็เหลือน้อยหน่อยพี่น้อง มาครับ มา ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน กะละมังหนึ่ง เพราะถึงน้ำฮ้อนลดลงไป ขมแบบพอดีครับผม บ่ได้ขมแบบบ่แซ่บ ได้ขมแซ่บนะครับ ขมอำลำ ประมาณนี้แหละ ปลาไหลสองตัวครับ เฮ็ดเองทุกอย่าง ฮ้อนมือ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ครับผม หั่นเป็นตอน ใส่ปลาไหล เมนูนี้ก็แซ่บ ปลาไหล ใครเดินทางกลับบ้านกลับช่องมื้อนี้ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับพี่น้อง ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพครับผม ส่วนนักตกปลาครับ เช้าวันที่ 12 ครับ กลับบ้าน กระดูกปลาไหลคาแข้ว ผักไส้ สุดยอดอยู่ครับผม ถืกปากแฮง บ่ได้กินโดนแล้วผม เมนูนี้ จัดว่าเด็ด ข้าวเหนียวก็ติดมือคือเก่า ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ใครบ่เคยคั่วใส่ผักไซ พริกไหลลงคอ ใบมะกรูด ครับผม ครับ เมนูนี้นักตกปลากินมาแต่น้อยครับผม อาหารพื้นบ้านภาคอีสาน คลิปนี้นักตกปลาขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้ครับผม อิ่มพี่น้อง อิ่มละ ขอขอบคุณเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งครับผม ที่บ่ลืมนักตกปลา นักตกปลาก็สิแวะเวียนไปหาเพื่อนๆ ให้ได้ตลอดนะครับผม ขอบคุณครับผม